สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ มื้อนี้เจ้ลำไยเข้ามาตามแนวทางนำปู่ขุนนนท์ค่ะ ปู่ขุนนนท์ก็ให้งวดที่แล้ว ก็เข้ามาอยู่ค่ะ แปดสามสามแปดนี่แหละค่ะ แนวทางของปู่ขุนนนท์เข้ามา หากท่าน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้เข้ามาแล้วมาตามแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ เจ้ลำไยทาง ช่องในเด้อค่ะ ฝาก พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ท่านพรให้ลูกเกิดมาเกิดผลให้สร้างบารมีต่อไปสาธุ
สาธ
สาธุ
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 จ้าเอฟ
สาธ
ซีกับสาธุเอานำกันเด้
ุ
สาธุเอาสาธุเอาเด้อครับเด้ออีกทีครับ
อ อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ
เอาถวายน้ำแดงให้ปู่
เขาเปิดให้น้องจุกเลยนะ
เปิดให้น้องจุกเลย
เปิดขึ้นข้างนอกพอ
เปิดเลย
เปิดเบิดระบบปู่
เปิดสักสองขวดก็ได้
ไปกินมือไม่น้ำ
อืมเป็นยังไงแล้ว แบบนี้หมดแล้ว
อาปู
เจ้าจะไปถวายเพิ่น
ข้างหลังไหมข้างหลัง
หืม
ข้างหลังไหมน้องจุกไหม
พ่อไหม
โอ้น้องจุกข้างหลังกูติ
บ้านบ้านเรือนไทย
เออ
ว่ามันอยู่นี่เนาะ
โอ้โห
มาเด้อน้องจุกเอ้ยมื้อนี้ก็ไว้เอาน้ำแดงมาให้ เออมาเด้อน้องจุกเอ้ยมาเอา มากินมานั่นนำกันเนาะ
สาธุพุทธกรวตาธรรมกรวตาสังฆกรวตาสาธุคณาผู้ขาขออัญเชิญผู้คุณนุ่นหรือปู่ฤาษีคำแก้วลงประทับร่างด้วยขันหาสาธ
ขอโชคลาภนำเด้ อกินแล้วน้ำแดงแล้วกะ ให้โชคให้ลาภครับ ทุกคนเด้อน้องจุกเด้อ
ุ
สาธุ
อุมากายโยสุขังตังเยสุโกโยมาการะอัฏฐขังพุทโธยันท
นิมนต์ปู่ครับ
นิมนต์เด้อค่ะปู่
ิ
มนครับมนมนครับ
นิมนต์เด้อจ้า
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทโธตุมธัมโมตุมสังโฆตุม ขอให้พ่อองค์อินองค์พระกิเกตองค์พรหมศรีนาองค์พระสยามเทวาชุมนุมตราทุกประเทศพระองค์ทั้งแปดทิศประทานพรให้พ่อพระแม่พระเข้าวังปู่ปนี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ฮัลโหล นะมา
หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยให้เจ้าธรรมาค้าขึ้นสะดุดขุมทรัพย์นับปัจจัยสี่เป็นมหาเศรษฐีพุทธยะ
มีซื้อว่า เออไปซื้อถือกระสอบนั่นล่ะพ่อได้เอาโทรศัพท์ไปนำแน่
อ่ะคุณพระกล่าวพระองค์ประทานพร
สาธุ
เข้ามาวังปู่นี้มีความสุขไหม
ครับ
มีค่ะปู
เออเออ
่
แล้วเข้ามาวังปู่นี้
มีอะไรกันนอนล่ะ
ชัยพฤกษ์หล่นทั่วหัวสักคนไหม
มีไหม
<laughs> บ่
ถือว่าเจ๊
บ่ได้ซื้อก็มีแต่อั่นทางเอฟ
เออโอเคโอเค
ซีซื้อมันซื้อบ่ได้
มันซื้อบ่ได้
ครับ
แม่นมันเต็ม
มันไปเจอเลขดังค่ะปู่
เออ
จ้าซื้อบ่ได้
ส่วนมากก็ซื้อไม่ได้
เออก็หาเอาตัวอยากได้เท่าไรก็หาเอา
พยายามนะ
ครับ
แต่พยายาม
แต่ว่าหนึ่งห้าน่ะซื้อได้
เลข เลขน่ะได้อยู่แต่
กำลังไล่กำลังไล่
แต่มันไม่ถูก
ว่าซื้อบ่ได้นะสามแปดมันซื้อบ่ได้
สดอยู่กำลังไล่สดอยู่เด้อ ขอบคุณหลายๆที่โอนมา
กัตรมาการยาอัตรขังตังไอ้นี้ปู่ก็อยากทำบุญเต็มที่แล้วล่ะ
ครับ
สาธุ
นะ ก็ก็ช่วยเต็มที่ ถ้ามัน ขลุกขลักอยู่ก็ปู่จะขอให้พักสักสามเที่ยวนะ
อืม
นะ
จ้ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้กินสักคนเนี้ยมันมันหลายเที่ยวแล้ว
อืม
แล้วจะให้เจ้าล่างเขากินอะไรจะให้เขาเอาอะไรไปทำบุญ
อืม
ครับอืม
จ้ะ
จ้าจ้า
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามันถึงจะถูกพอพระ
ครับผมครับอืม
จ้า
เอาแปะไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดี
อืม
อ๋อจ้าจ้า
ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับผมครับอืม
ใช่
นะ
ครับครับ
น้องจุกบอกว่าปู่ปู่ทวดจะทำนาให้นกกินเหรอ
อืม
น้องจุกพูดออกมาเลยนะ
ครับอืม
นะ
อืม
อันนี้น้องจุกก็ขยันขยอ กว่าจะไปถึงเนี่ย
อืม
ไปถึงกว่าจะเข้าถึงตะคุบให้ได้เนี่ย
อืม อ๋อ
เขาบนเนี่ยเป็นมนุษย์เลย
ครับ โอ้ครับผม
ตรงที่กองสลากเนี่ยมันเข้าไปหลายขั้นหลายตอน
อืม
แต่น้องจุกนี่ไปทั้งห้าองค์ไหวพลิกดี
อ๋อ
สององค์หนึ่งก็หลอกลอกข้างหน้าสามองค์นึงก็เข้าข้างหลังตบ
อืม อืม
ตบให้อยู่
ครับ
เพราะศักดิ์ศรีของบารมีปู่ทวดเขาว่าอย่างเงี้ย
ครับอืมครับผม
นะ ถ้าถ้ามันไม่ไหวก็จะขอพักสักสามเที่ยวนะ
ครับอืม
จ้ะ
ดูว่าไง
ครับ
คือทางช่องไปเอาหวยทางช่องจะไม่ได้ซื้อค่ะปู่เพราะว่าไปวันหนึ่งห้า
อืม
อืม
เจ้ามันซื้อไม่ไหวเนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้เจ้าไหนจะถูกส่วนมากจะเป็นสาย เอฟ ซี ค่ะที่เขาดูและเขาชอบเขาจะซื้อ
เออ อืม
อันนี้ไม่เป็นไร
ค่ะถ้าเอฟ ซีซื้อ
ผลประโยชน์
จ้า
ถูกก็ทักหาปู่หน่อยนะค
เกิดกับพ่อพระแม่พระ
ครับ
จ้าจ้า
ะ
เจ้าหลังไม่ได้เกิดประโยชน์นะ
ค่ะ
ครับ
จ้า
มีแต่โมทนาสาธุ
อืม
จ้า
อืม
พ่อพระแม่พระทำบุญเท่าไหร่ก็รับแค่นั้นแหละ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ได้อะไรหรอกลูก
อืม
แต่เจ้าหลังเขาก็ใจดีปู่ปู่ทวดเขาใจดีเหมือนกันน้องจุกก็ใจดีเหมือนกัน
ครับ ครับ
จ้า
ค่ะ
ผมอืม
แต่จะลองดูสักสามสี่เที่ยวถ้าไม่ไม่ไหวแล้วก็ต้องให้พักก่อน
ค่ะ
ครับครับอืม
ค่ะ
ตรงไหนตรงไหนมันแน่นก็ให้ไปก่อน
ครับผมครับ
ค่ะ
มาที่นี่ก็จะรออยู่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจหรือเปล่าล่ะ
เข้าใจครับผมเข้าใจ
ค่ะ
นะ
ครับอืม
อ่านะ
เข้าใจกับปู่เนาะครับเนาะ
อืมก็ไม่เป็นไร
ครับผม
ถ้าถ้ามันไม่เป็นประโยชน์กับพ่อพระแม่พระนี่มันเสียเวลาเฉย
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดถืกนำปู่ก็โทรหาปู่แหน่
ๆนะ
ครับ
เด้อค่ะเพิ่นสิเซาบอกเด้คันบ่โทรหาเพิ่น
อืม เออแม่นอืมครับ
อันนี้นี่กันตรมา
ค่ะ
เอฟ ซี
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ปู่ก็จะหยุด
อืม
จะขอให้แต่เจ้าล่างเขาได้กินแค่นั้น
อืม
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
พูดออกมาตรงๆเลยต่อหน้าเนี้ย
อืม
ค่ะ
เจ้าล่างเนี้ย เที่ยวนี้ ได้หกพัน
จ้า
อืม
โอ้สาธุค่ะ
นะ หกพันนี้ทำบุญไปแล้วสี่พันเหลือสองพัน
อืมครับผม
ลูกหลานมาได้แจกหมด
จ้า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทำบุญไปในตัว
ครับผมอืม
จ้า
เพราะว่ามันจะเป็นกุศลพ่อพระเข้าใจหรือเปล่า
ครับผมครับ
จ้าจ้า
ไม่ใช่ว่าจะเก็บใส่กระเป๋า
แม่นครับ อืมอืม
จ้าทำ
นะ
ครับ
ลูกหลานให้หมด
อืม
เรียกมาก็ให้ อ่าคนละห้าลำห้าลำห้าลำตัวเองเหลือเท่าไหร่ก็ทำบุญต่อ
อืม อืม ครับผมอืม
เนาะ
จ้า
ไม่เป็นไร
นะครับ อืม
ปู่บอกว่านี้ ปีนี้เนี่ย ถ้าตรงสเปคน้องจุกว่าจะให้ตลอด พศหกสิบห้าเนี่ยจะให้ตลอด
โอ้ครับผม
ครับ
ครับ
นะ
ครับ
แต่ว่าพุทธมาการะเขาก็บอกว่าหนูก็เหน็ดเหนื่อยอ่ะกว่าจะไปถึงอ่ะ
อืม
จ้ะ
ครับอืม
ครับ
นะ
อืม
ครับ
จ้ะจ้ะ
ก็ไปถึงเมืองไทยลูกมันไปยากอยู่นะ
ครับแม่นแม่นครับแม่นครับ
ไม่เหมือนเรานะพ่อพระมันจะไปนี่มันผ่านผ่านนะเรานะ
อืม ครับผม
แต่องค์เทพองค์จะได้ขอทีละขั้นทีละขั้นทีละเขาคือถึงจะเปิดประตูเมืองให้นะ
อืม ครับผม ครับ
น้องจุกว่าอย่างนี้
ครับ อืม
แต่ว่าพุทธมาการน้องจุกก็บอกว่าเอ้ยหนูก็ไม่กลัวอะไรหรอก
อืม
หนูเป็นหนุ่มแล้ว
โอ้ ครับผม
สิบแปดปีแล้ว
โอ้ครับผม
หนูไม่กลัว
ครับอืม
หนูจะไป
โอ้ ครับผม
เขาบอกว่าแค่นี้
ครับผม
โอ้เป็นหนุ่มสิบแปดปีแล้ว
โตเป็นหนุ่มแล้วอ่าโตเป็นหนุ่มแล้ว
อืม
เป็นหนุ่มแล้วสิบแปดปีแล้วไม่กลัวใครหรอก
ครับผม
บอกว่างี้
โอ้ย น้องจุกเป็นหนุ่มแล้วนะครับ
อืมใช่สิบแปดละสิบแปดปีละ
เอฟ ซี ครับ
ครับ
อืม
จุกเป็นหนุ่มละ
อืม
อืม
ปู่ทวดนี้ตามาการายาท่าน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 ก็นั่งอยู่นี่ท่านว่าท่านแก่แล้วนะ
ครับผม
นะ
โอ้ ปู่ทวดนี่อายุหลายปานใดแล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ยเจ็ดสิบเก้ากับ
โอ้เจ็ดสิบ
โอ
เจ็ดสิบ
เก้าก
้
เก้าแล้วครับ
ลับครับผม
ปู่ทวดเจ็ดสิบเก้า
อืมอืมอืม
เจ็ดสิบเก้ากลับนั่นเลยพี่น้อง
อืมอายุเจ็ดสิบเก้ากับนะเตองค์ย่าเนี้ยพุทธมาการายาอัตระขังตังอัตระเยสุตโรยมาการะเจ้าย่ายังไม่แก่แล้ว
อืม ย่าอายุหลายปานใดเนาะย่าเนาะ
ครับ
เออห้าสิบแปดปี
โอ
อ๋อ
้ ย อายุห้าสิบแปดปีย่า
โอ้ห้าสิบแปดปี
อ่ะ
ครับผม
อืม
อืม
องค์ย่าเนี้ยนะท่านท่านก็ทรงศีลหมดทุกองค์นะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่น้องไอ้สายเพชรน่ะนะตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยอยู่ที่นั้นน่ะกับไอ้ดำไอ้มินนั่นน่ะ
อืม โอ้ น้องสายเพชรบ่ครับ
อ่าสายเพชร
อืมโอ้สายเพชร
สายเพชร
อืมไอ้ตัวโตนั้นสายลุงอ่ะไอ้ตัวเอกนะ
อืม
สายลุ่งสาย
อืม
ตัวรองมาสายเพชร
เพชร
ครับผม
กะตรมาการยันพุเตกะตระเยสุโตโยมาการยาอัตระขังตังเยตระไอตัวเล็กที่สุดอายุสิบสามขวบนั่นน่ะ
โอ้
ตาน้ำพึ่งนะ
โอ้ครับ
สิบสามขวบ
เขาบอกแค่นี้
อืมสิบสามขวบ
ค่ะสิบสาม
นะ อืมก็ไล่เลียงให้ดูแล้ว
ค่ะ
อายุไขนั่นแหละตามกฎตามเกณฑ์
ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ไม่ว่ากันไรหรอก
ค่ะ
นะพูด
อืม
จ้ะ
ลูกหลานมาก็พูดให้ฟังเทศนาให้ฟัง
ครับ
จ้า
เด้อ
ครับปู่
ถ้าเอาไปจำก็จะมันจะเป็นผลดีจุดไหนมันไม่ดีก็ตัดทิ้งซะ
ครับผม
จุดไหนมันดีก็พากันปฏิบัติเอาเด้อ
ครับปู่
จ้าปู
ค่ะ
นะมันมีแค่นี้แหละ
อืม
ที่พูดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
จ้าปู
นะไล่ปู่ย่าให้เลยนะ
อืม ทั้งของอายุทั้งปู่ทั้งย่านะ
ช่าง
ใช่
ครับเนาะ
กุมารน้อย
อืม ทั้ง อ่า
กุมารน้อยน้อยสุดอยู่สิบสาม
กุมาร น้อยสุดสิบสาม
อืม
ใหญ่สุดสิบแปดปีแล้ววัยรุ่นแล้วว่าซั่นว่าครับเอฟซี
วัยรุ่นวัยรุ่นมาเนี่ย วัยรุ่นใหญ่แล้วน้องจุกนี่ใหญ่แล้วสิบแปดปีพี่น้อง
ครับ
แปดปีค่ะเลข
อืม
ปู่ทวดเจ็ดสิบเก้าปีเลยพี่น้อง
สวยนะคะ
อืม
ลุงทวดเจ็ดสิบเก้าปีย่าเฮาอายุห้าสิบแปดปี
เจ็ดสิบเก้ากลับ
แม่นเจ็ดสิบเก้ากลับ
อืม
อุ้ยหาแปดบางหันเนาะค่ะ
กลับนำเด้อพี่น้องเรากลับ
ก็เทศนาได้แค่นี้
เก้า
ครับผมอืม
กะ
แต่แม่นออกหาแปดเมื่อกี้นี่ด้วยเบิดประเทศเลยพี่น้อง
แม่นอีหลีนะ
ตะมาการยันพุเตเกตระเยสตระเยสตรน้องจุกว่า
ดังมาก นำอีกเด้อเนาะเผื่อมาเนาะ
ที่ปาลนาไปนี้ ไม่ไปอุบลมันก็ไปโคราชล่ะท่านบอกว่าอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม
จะจะเอาให้อยู่นะ
ครับ
บน
ครับ
ไม่ให้เสียเกียรติปู่ทวด
ล่างกลับด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ทุกคนเข้ามานี้ต้องสงสารปู่ทวด
ครับ
ครับ
นะ
ครับ
ค่ะ
เกิดมาเกิดผลทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
ครับครับแม่น
ครับผม
แบ่งกัน
อยู่ปู่
ทำบุญลูกเอ้ยมา
ครับ
ปู่ก็ให้ไปนิดเดียวเห็นไหม
ครับผม
ค่ะ
นะ
ครับ แต่เดี๋ยวนี้งวดไอ้เที่ยวนี้เสียงกลองจะดังแรงกว่าเสียงฆ้องครับ
รอบนี้
เอฟซี
ก็ใช่
อ๋อ
ขอให้เกิดประโยชน์ทุกคน
ครับผมบึ้ม
มีหนึ่ง
ขอให้
เสียง
แปดมีเจ็ด
ช่างใจ
เสียงกลอง
เก้ามีห้า
เออ
จะดัง
แปดมีหนึ่ง
อืม
อ๋อเสียง
สามมีเจ็ด
ลูกหลาน
กลอง
หกนะคะกลับหัวนะคะ
นี้ ถ้าพุทธมาการยันพุติเกตระเยเกตนาดีหรือพร้อมกันมา
ค่ะ เสียงกลองจะดังมากนะคะเข้าเที่ยวนี้เสียงกลองจะดัง
แล้วก็ตราทะนิดหน่อยก็เขาทำบังของปู่พระเพิ่นอนุสงฆ์นิดนึง
ครับ
มามันจะเป็นสะพานให้เราข้ามได้ลูก
ครับ
งวดที่แล้วอันนี้งวดที่แล้ว
เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะงวดที่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรนะปู่ไม่ได้เป็นชูชกเด้อ
ครับผม
ครับ
ใครอยากทำแค่ไหนก็ทำ
อืม
นะ
ครับผม
ก็ลงมาโปรดมนุษย์แล้ว
อันนี้คืองวดที่
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่า
แล้วของปู่ค่ะ
จะมากรอบโกย
ครับ
อันนี้งวดที่
เนาะ
ครับผม
แล้วของปู่
ก็ให้ตั้งใจเด้อ
อืม
อันนี้
ครับ
ครับผม
คืองวด
ปู่ครับ
ให้คิดแล้วค่อยทำ
นี้อายุน้องจุกสิบ
ใช่ครับผม
ปัญหาจะไม่ตามมา
สามน้องจุกคนเล็ก
ครับ
เนาะ
น้องจุกคน
ครับผม
ตะมาการยาอัตระขังตังเยสตรุยมาการยาอัตระขังหน้าทุ่งนี้เนี่ย
โตสิบแปด
ข้าวก็เยอะ ปลาก็เยอะ
ครับ
กิน
กินไม่หมด
กินให้อิ่มแล้วก็ทำบุญ
ครับผม
จ้ะ
นะ
ครับ
นั่นแหละ อ่ะมีอะไรอีกไหมข้องใจอะไรอีกไหมสนทนาอะไร นะ
หือ
บ่
อัน
บ่มีปู่ มีบ่ค่อยจะไหว
เสียงเสียงกลองงวดนี้สิดังแรงแม่นบ่ปู่
อ๋อ
ปู่บอกว่าพุทธมาการยาอัตระขังตังเยสตรุโยมาการะมันจะดังทั่วแผ่นดินไทย
โอ้ย
โอ
อืม
ดังทั่วแผ่นดิ้นไทยเลยครับเอฟ
แสดงว่าเอฟ ซีสิถึกหลาย
ซี ครับ
เสียงเสียง
ครับเอฟซี
นะคะงวด
กลอง
สิถูกหลาย
นี้
จะดังทั่ว
เด้อครับเด้อ
นะคะ
แผ่นดินไทยรอบ
ครับ
ไปแล้วกลับไหมคะปู่
นี้
อ่ะไม่กลับจะถึงบ้านตัวเองเหรอ
อืม
กลับด้วยนะคะ
อ๋อ
เก้า
อันนี้มันเป็นกลางวันของมนุษย์มันต้องเป็นกลางคืนของปู่
ไปแล้วต้องกลับค่ะ
ครับ
อืม
ปู่บอกว่าไปแล้วให้กลับเด้อค่ะ
เพราะเราอยู่คนละโลก
อืม
ถ้างั้นปู่จะบอ
เด้ อ
ให้กลับพร้อมเด้อ
กว่ากลับเหรอ
ครับผม
ค่ะเด้ อกลับพร้อมอันนี้งวดก่อนค่ะ
มันคนละโลกเข้าใจหรือเปล่าลูก
ครับผม ใช่ครับ
นะโลกสว่างกับโลกมืด
ครับ
จ้า
ครับผม
นะโลกเทพโลกพรหมนี้กลางวันจะเป็นมนุษย์
เสียงกลองจะดังทั่วแผ่นดิน
กลางคืนนี้จะเป็นขององค์เทพอย่างเงี้ย
ครับผม
ไทยค่ะเสียงกลอง
มันจะเป็นคนละอย่าง
ครับ
ถ้างั้นพ่อพระแม่พระนอนไปนิมิตไปจะฝันเจออันนู้นอันนี้เหรอ
อืม ครับ อืม
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจแล้วครับ
อันนั้นก็เดินเขาก็เดินประกอบอาชีพเหมือนกับเราเหรอพ่อนม
แม่นแล้วครับผม ครับ
ไม่มีค่ะ
นะบางทีสวนทางก็ไปเจอกันก็ทักทายกัน
ครับผม
ครับปู่
เนี่ยเรานี่เรานิมิตเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ผม
ไอ้เที่ยวนี้บอกว่ากราบสี่เที่ยวซะ
อืม
กลับสี่เที่ยวนะครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ อืม
อ่ะมีอะไรอีกไหม กีดกัน
ครับผมอืม
สมมุติว่าอารามสงฆ์นี่มันมีที่ไหนน้ำมันมีหลายบ่อ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
อืม
บ่อไหนมันตักอาบได้ก็ตักอาบ
ครับ
หม้อไหนมันตักแช่ข้าวได้ก็ตัก
ครับ
บ่อไหนมันกินน้ำมันกินได้มันไม่เค็มก็กิน
อืมครับผม
ก็เรียกเอาละมันหลายบ่อนี่แหละปู่เปรียบเทียบคือพ่อนมแม่นมไปหลายหลายจุดนั่นแหละบุญ
ครับ ครับ
กองจะดังค่ะงวดนี้แหละ
วาสนา วาสนาไม่ถึงปัจจัยสี่หรือลูกขาเทวดาที่อยู่กับองค์ปู่เนี้ย
ครับ
ปล่อยลงไปถ้าพอพระไม่พระไม่กินกับบุญวาสนามันยังไม่ถึงนะ
ครับผมอืม
ค่ะ
อันนี้ปู่ก็ยังให้เป็น ออกมาเป็นตัวเลยไม่ไม่ได้ตีปัญหาปู่พูดออกไปปัญหาก็ถามว่าตีไม่ออก
ครับ
ค่
ตีไม่
แม่น
ะ
ออกปู่ก็พูดออกว่าเป็นตัวอย่างนี้มันกินไม่
นะครับ
ค่ะ
ได้มันเป็นอะไรปู่ถามแค่นี้เลย มันมีเชี่ยวเหรอ
มัน
มันมี
ว่า
เออ
กระดูกเยอะเหรอ
มัน มันมันกินไม่ทันปู่
เออ
กินกินให้เป็นเด้อพี่น้องเด้องวดนี้พี่น้อง
ใช่ไหมล่ะแม่นอม ถ้าปู่ตีปัญหาออกมาก็บอกว่าตีไม่
มันเต็มก่อน
มัน
เป็น
เออ
เต็มก่อน
มันเต็มก่อน
แล้วเอาตีไม่เป็นปู่ตรงๆปู่ก็พูดออกไปตรง
เออ
อ่ามันเต็ม
ครับอืม
ๆแล้วมันเป็นยังไงพ่อพระมี
ก่อน
อืม
ปัญหาไหมล่ะ
ครับไอ้ตัวที่ไอ้สามแปดนี่มันเต็มแมันบ่
มันกินไม่ทันเลย
กินไม่ทันเต็มก่อน
จ้ามันมันมัวแต่ไปบอกคนอื่น
ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เต็มก่อน
ครับผม
ครับ
อ้าวเขาหยุดเขาหยุดหมุนอยู่
จังใดก็ให้ท่านทาง เอฟซีเพิ่น
ปู่ปู่ก็ต้องอธิษฐานเผื่อบุตรธิดาลูกหลานเข้ามานั่นแหละ
กินเพื่อก็ได้ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะ
ทาง เอฟซีทุกท่านกินเพื่อปู่ว่าให้กิน
คิดถึงปู่ค่อยมาหาปู่เคารพปู่ค่อยมาหาปู่
ครับปู่ครับ
เด้อเอาให้แล้วอย่าว่าบ่กิน
ปู่ไม่ได้ว่าอะไร มามามาถึงวังปู่นี้ได้ยินคำปู่พูดไหมเพราะสักคำไหม
ปู่ว่า
บ่มีครับ
ไม่เคยมีเลยครับ
แล้วปู่อบรมบ่มนิสัยสั่งสอนไม่ใช่เหรอ
ปู่ว่าให้มาแล้วก็กิน
ครับ
แม่นครับ
ค่ะ
ผม
ให้ปู่ฟังนะลูก
แม่น
อย่าลืม
เนาะ
ครับ
บ่อย่าลืมว่า
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะ
บ่กินเด้อว่าซั่นปู่
ครับปู่ครับ
ครับ
ว่า
สาธุ
ขอให้คุณพระ
สาธุ
ครับ
อะไร ปู่ประทานพรไปแล้วก็จบ
ครับผม
จ้ะ
ครับ
เป็นหน้าที่ของหนุ่ม
จ้ะ
สั่งต่อนั่นแหละ
ครับ
อืม
นะ
ครับครับ
ครับปู่ครับ
เอาแค่นี้เนาะ
สาธุ
ครับปู่ครับ
ครับสา
พุทธมาการายาอัตระขังตังเยเอาขอเชิญลูกค้าเทวดาทั้งแปดทิศอัญเชิญกับที่ประทับของท่าน
ขอบคุณปู่ครับสาธุครับ
ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประทานพร ให้ชัยพฤกษ์หล่นทุ่มหัวพ่อพระเด้อ
สาธุสาธุ
ให้ชัยพฤกษ์หล่นเกี่ยว
สาธ
ครับ
สารพัดุนึกให้หล่น
สาธ
ครับ
หมดทุกคนเดุ้อ
สาธุ
สาธุ
ให้ชัย
ครับ
สาธุ
โยให้ชัยยะให้เจ้ามั่งให้เจ้ามีให้เจ้าสีให้เจ้าสุขสุดท้ายขอให้ลูกเต้าทำบุญในศาสนาพุทธยุโนสุขังพรังกติยันพุติกีอัต
สาธุนิมนต์ปู่ครับ
จากที่ฟังแนวทางของปูแล้วเนาะค่ะเนาะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ แนวทางของปูขุนนนท์ค่ะปูขุนนนท์
ลอตเตอรี่ก็บ่ต้องมาแล้วดิ
เอาเอาเสร็จแล้วเนาะ
ปูก็ให้แนวทางมา
โชคดีทุกคนนะ
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเจอกัน
แต่พ่อไว้เที่ยวนี้ได้กินจักบาทบ่ล่ะ ซื้อบ่ได้คือว่านั่น
ให้
ใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ลอตเตอรี่